คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เหมาะสำหรับผู้ชมที่กำลังกินลาบต้มก้อยและซอยจุผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับพบกับผมช่อง 911 FIFA นะครับ วันนี้เรากลับมาอีกแล้วนะครับกับ เกมจากค่าย PG Slot นะครับกับเกมใหม่ที่มีชื่อว่า Galactic Game นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวให้ท่านดูนะครับ ก่อนอื่นก่อนจะเข้าไปดูฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ผมด้วยนะครับ ใครที่อยากเล่นเกมแบบผมแอดมาได้ที่ @911FIFA กันได้เลยนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเกมใหม่นะครับ เป็นเกมที่มาใหม่เลยครับต้อนรับปี 2564 กันเลยทีเดียวนะครับ วันนี้เราจะมาดูระบบภายในเกมกันว่ามันมีอะไรขึ้นบ้างนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่หน้าเกม Galactic Game กันแล้ว มาดูกันว่าวันนี้ผมมีทุนอยู่ที่ 300 บาทนะครับ มาดูระบบการ bet bet ได้ที่ต่ำสุด 5 บาทนะครับ แล้วก็ได้เยอะสุด เท่าไหร่กัน โอ้โห ได้เยอะสุด 2,000 บาทเลย แต่ว่าผมมีตังค์แค่ 300 บาท ผมรีวิววันนี้ผมจะใช้ทุน 300 บาท แล้วก็เบ็ดที่ 5 บาทอย่างเดียวกันเลยนะครับ เรามาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ มี ไอเทมก็จะมีหิน สีส้ม หินสีส้ม หินสีแดง หินสีเขียว สีม่วง สีฟ้า แล้วก็ ตัว A ตัว K ตัว Q ตัว J แล้วก็เลข 10 นะครับ อันนี้ก็ เป็นการอธิบายนะครับว่าเข้ายังไงถึงจะแตกนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ผมใช้ 5 บาทเนาะต่ำที่สุด โอเคครับ เราไปกันเลย มาละดอกแรกแตกกันไป ไปต่อไหม โอ้โห ไม่ไปต่อนะครับ เห็นไหมครับว่าถ้าสมมุติว่ามันแตกมันก็จะทำลายอุกกาบาตหินอุกกาบาตไปเรื่อยๆเนาะ ทำลายหินอุกกาบาตไปเรื่อยๆแล้วน่าจะ เข้า respin เนาะ เหมือนคล้ายๆกันกับเกมThe Great Ice Cape เนาะ ของค่าย PG Soft เหมือนกันนะครับไอเกมนกเพนกวินที่มันใช้ค้อนทุบน้ำแข็ง นะครับน่าจะ เหมือนกันกันเลยทีเดียว โอ้ไม่แตกเลยมาแล้วนี่เห็นไหมครับไอตัวนั้นละลายน้ำแข็งเนาะอันนี้จะเป็นทำลายหินอุกกาบาตนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เป็นจังใดเนาะเป็นจังใดเนาะโอ้มาละดูสิดูสิดูสิ โอ้โห มา อีกหนึ่งครั้งอีกหนึ่งครั้งไหม ไม่แตกเนาะ เสียดาย ไปกันต่อไปกันต่อ เงียบกริบ มาแตกแล้ว อีกไหมอีกไหมจ๊ะโอ้โห น่าจะ หลักการเดียวกันกับเกม The Great Escape เนาะ ทำลายหินอุกกาบาตออกไปเรื่อยๆแล้วก็จะมาที่โบนัสรีสปินนะครับ โอ้เงียบสงัดริบเลย วันนี้ผมมารีวิวให้ดูกันก่อนนะจ๊ะยังไม่ผมก็เองก็ยังไม่เคยเล่นเลยนะครับผมไม่เน้นผลประกอบการไม่มีสูตรไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับให้มาดูรีวิวระบบ ของเกมกันก่อนว่าเกมมีอะไรบ้างเบ็ดได้เท่าไหร่เยอะสุดเท่าไหร่แตกเท่าไหร่นะครับโบนัส free spin เป็นยังไงนะครับโอ้มาดูกันต่อ โอ้ไม่แตกนะครับ มา ไปต่อไหม โอ้โหหยุดอีกแล้ว เป็นจังไดเนาะวันนี้เนาะ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ใครที่สนใจเล่นเกมเหมือนผมก็แอดมาได้ที่ @911fifa กันได้เลยนะครับแต่ผมก็ไม่แนะนำให้เล่นเหมือนผมนะครับแนะนำให้ดูเพื่อ ความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เป็นจังใดละเนาะความหัก โอ้เงินจะหมดแล้ว ยังไม่ได้ respin เลย ไหนลองดูสิเอามา นี่ไงนี่ไงฮันแน่ฮันแน่ นี่แน่เรียบร้อยดูสิหินละลายออกหมดแล้ว โบนัส respin อย่างที่ผมคาดไว้กันเลยทีเดียว มันเหมือนกับเกม The Great Escape เลยนะครับแต่ว่ามันจะต่างกันตรงที่อันนี้เนาะอันนี้มันเราแตกหนึ่งครั้งมันจะคูณไปเรื่อยๆเนาะ มันจะไม่เหมือนไอ้ตัวนั้นไอ้ตัวนั้นมันต้องเก็บ stack แล้วก็เพิ่มตัวคูณนะครับแต่ไอ้ตัวแตกทั้งหมดก็จะลงมาที่ตัว respin เนาะ โอ้ respin ได้ไปเท่าไหร่เองนะ66 บาท นะมันต่างกันตรงที่ตัว The Great Escape เนาะไอเกมนกเพนกวินมันจะต้องเก็บ stack เพื่อคูณแต่ตัวนี้พอมันแตกหนึ่งครั้งมันก็จะคูณกันไปเรื่อยๆกันเลยทีเดียว แต่ตัวที่มัน แตกมันก็จะลงมา stack อยู่ที่ตัว respin ถ้าเพิ่มขึ้นถึง15อันมันก็จะได้ respin 1อันนะครับมาอย่าบอกนะ โอ้โหมาอีกแล้วก็มาดีครับแตก2รอบเรามาดูว่ารอบนี้เราจะได้เยอะไหมนะครับ Respin เห็นไหมครับมันอยู่ที่คูณ1พอตัวที่แตกปั๊บลงมามันก็จะเอามาคูณกันนะครับเอามาบวกกัน พอได้15เก็บ stack ได้15อันมันก็จะ อันนี้นะครับมาเป็น respin 2เนาะ ตอนนี้แตก1ครั้งก็จะคูณขึ้นไปเรื่อยๆคูณ4คูณ5ละ ถ้าเป็นเกมเพนกวินมันจะมีสีม่วงกับสีฟ้าเนาะสีม่วงจะกลายเป็น respin สีฟ้าจะแตกมาเป็น ตัวคูณนะครับ นะ เราได้โบนัส respin ได้ที่178 บาท 20 สตางค์นะครับ มาดูกันต่อนะครับผมจะไปเรื่อยๆก่อนนะครับเผื่อจะได้ ทุนคืน อย่าลืมนะครับใครที่สนใจเล่นเกมเหมือนผมนะครับก็ลอง add กันมาได้ที่ @911fifa กันได้เลยนะจ๊ะ ถ้าใครอยากเล่นนะแต่ผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะให้ดูกันเพื่อเป็นวิทยาทานดูกันเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยเด้อ คนละครั้งคนละครั้งคนละครั้ง อย่าไปกด2ครั้งนะจ๊ะ มันจะ เลิกติดตาม <laughs> มันสุดยอดไปเลย มาอีกแล้ว มาดูกันสิว่า รอบนี้สิเป็นจังได และรอบนี้ก็เซาเล่นแล้วนะ เนี่ยได้ทุนคืนแล้วโอ้ เลิกเล่นแล้วเนี่ยผมเนี่ย สำนี้แหละ ผมไม่ซีเรียสแล้ว วันนี้ผมมารีวิวให้เพื่อนๆดูเนาะผม ซื่อๆแล้วนะ ได้ทุนคืนก็ดีใจแล้วดีกว่าขาดทุนเนาะ นี่อันนี้คูณ6แล้วเห็นไหม มันจะคูณขึ้นไปเรื่อยๆนะ นี่ดอกเข่งดอกเข่ง เป็นไดเป็นได โอ้โหรอบนี้ได้ไป262 บาท วันนี้ผมก็จะขอ ยุตินะครับการ รีวิวเกมเท่านี้ก่อนนะครับวันนี้ก็ได้แค่ทุนคืนแล้วก็ได้กำไรนิดหน่อยผมก็โอเคแล้วนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับคนที่อยากเล่นเกมอย่างผมนะครับแอดมาได้ที่ @911fifa กันได้เลยนะครับแอดกันมาเยอะๆนะครับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ